แล้วอาจารย์รู้เรื่องเนี้ยเหลือเหตุการณ์เนี้ยตอนไหนอาจารย์ ที่จะมีข่าวเรื่องอ่ะไหนจะเรื่องสีกาไหนจะเรื่องเงินเรื่องทองที่ไปซื้อรถซื้อลา
ก็เรื่องที่มันเริ่มปั่นกันนี่แหละก็มันมีเพจบางเพจอย่างเงี้ยเอาไปปั่นนะ
อ่า
เอาไปปั่นเริ่มมีการตัดรูปคู่กันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตอนหลังมันเริ่มมีก็มีตำรวจคือไอ้เพจเนี่ยมันเคยปั่นอาจารย์มาก่อนเคยเอาเรื่องขุดอะไรประวัติเก่าๆอาจารย์มาลง
อ่า
เสร็จแล้วมันเหมือนมันปั่นไม่ได้อะ
อืม
มันปั่นไม่ได้มันปั่นไม่สำเร็จก็เลยแบบเหมือนประมาณว่าตอนหลังมันจู่ๆมันก็เปลี่ยนโยกไป
อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ก็ไอ้ที่เป็นรูปเนี่ยที่มันเอารูปมาตัดคู่กันอ่ะอันนั้นอ่ะไม่อยากพูดถึงมัน
อ่า อ่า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  ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเวลามันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหตุให้ตำรวจเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ทางวัดนาเนี่ยเข้ามาหาอาจารย์
อืม
แล้วเข้ามาปรึกษาว่าอาจารย์รู้จักคนนี้ไหมเพราะมันเคยทำเรามาก่อน
อืมอืม
ก็บอกว่าแล้วคนยุให้อาจารย์ฟ้องเยอะมากแต่อาจารย์ก็ไม่ฟ้องอะไรเงี้ย
อืม
ก็ปล่อยไปมันอยากจะทำอะไรก็เพราะมันไม่ใช่ความจริงเราก็ไม่สนใจ
ครับ
แต่หลังมาเขาก็เข้ามาถามเขาก็เลยว่าเนี่ยอาจารย์เข้าไปคุยกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์หน่อยได้ไหมจะได้คุยกันว่าเป็นที่มาที่ไปไงก็เข้าไปครั้งแรก
อืมอืม
ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวประมาณ1อาทิตย์
อืมอืม
ประมาณ1อาทิตย์
อืม
อาจารย์เข้าไปท่านก็เริ่มเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นจากคนที่เยอรมัน
อืม อืม
มาให้คนเนี้ยปั่นหรือเปล่าปั่นกระแสขึ้นมา
อืมอืม
อาจารย์ก็มาฟังตอนแรกไม่รู้เรื่อง
ครับ
ก็รู้เรื่องแค่นั้นก็คือแค่เข้าไปคุยว่าไอ้คนเนี้ยมันคือใคร
ครับ
แต่หลังเสร็จปุ๊บก็รู้เรื่องแล้วว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นท่านก็เริ่มเล่าให้ฟังแต่ยังไม่ลงรายละเอียด
ครับ อืม
ก็เริ่มเล่าผ่านไปอาทิตย์เดียวเป็นข่าว
อืม
ที่ทนายท่านหนึ่งก็ออกมาเปิดประเด็น
ครับ
พอเวลาเปิดประเด็นเสร็จปุ๊บเป็นข่าวทีนี้พอเวลาเป็นข่าวปุ๊บก็พระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เหมือนแบบเรียกอาจารย์เข้าไป
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวท่านรู้ว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องออกสื่ออยู่แล้วเพราะว่าเขาจั่วประเด็นขึ้นมาเลยว่าอาจารย์แถวปทุมธานีมีลูกศิษย์คนดังเป็นฆราวาสสอนธรรมชื่อดัง
ใช่ ก็คืออาจารย์เบียร์ตรงๆอาจารย์เบียร์นั่นแหละเออ
นั่นแหละก็จะ มาแขวะกูเพื่ออย่างเงี้ย จะเรียกคือจะแฉก็แฉเขาจะมาแขวนกูทำไมไม่เข้าใจ
<laughs> เออเออเออก็บอกไปเลย
ก็บอกไปแล้วมาเกี่ยวอะไรกับกู
วันหลังนะหลายๆเพจต่างๆนานาถ้าเป็นอาจารย์เบียร์ก็บอกเลยอาจารย์เบียร์ นะอาจารย์นะ
ครับกูไม่ฟ้องหรอกบอกมาเหอะ
จริงผมไม่เคยฟ้องเลย
ไม่เคยฟ้องใครเลย
ไม่เคยฟ้องกันเลย
ทั้งที่แต่ละคนทำอาจารย์เนี่ยอาจารย์ฟ้องได้หมดเลยนะแต่อาจารย์ไม่เคยฟ้องใครเลย เพราะนั้นสุดท้ายแล้วพอเวลามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็เริ่มแบบเอาละจะเกิดอะไรขึ้นไว้
อืม อืม
วันนั้นเข้าไปถึงวัดนาป่าพงวันนั้นอาจารย์รับแขกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมที่วันนั้นก็วันเดียวกับที่แท็กจะโฟนอินเข้าไปอ่ะเย็นวันนั้น
ใช่
เย็นวันนั้นก็ต้องเข้าไปที่วัดนาป่าพง
เออ
พอเวลาเสร็จแล้วปุ๊บ เข้าไปปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็ออกจากที่บ้านเพราะว่าเรารับแขกที่บ้าน
อืม ครับ
เข้าไปวัดนา
อืม
ไปเสร็จปุ๊บจอดรถอีช่อง8จอดอยู่ข้างๆรถจอดอยู่ข้างๆนี่เลยลงไปเขาไม่ลงมานะเขาก็ซ่อนอยู่ในรถเพราะเขาไปรอสัมภาษณ์พระอาจารย์ตั้งแต่ตอนบ่ายสอง
อ่า เออ เออเออ
ตอนนั้นอาจารย์เข้าไปประมาณ 4:30 5 โมงประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
เข้าไปก็ไปชุมอยู่2ชั่วโมงท่านก็เริ่มเล่ารายละเอียดให้ฟังเอาเอกสารหลักฐานมากองให้ดู
เออ ครับ อืม
ก็มีทนายแล้วก็ทีมงานนั่งกันอยู่เต็มไปหมดแล้วก็เริ่มเล่ารายละเอียดอย่างลงรายละเอียดตอนแรกเนี่ยมันคร่าวๆนี่ก็เริ่มลงรายละเอียดแล้วก็เริ่มเอาเอกสารมาวางท่านก็ชี้ดูว่าตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรก็นั่งชี้นั่งคุยกับท่านอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
แล้วก็มีทนายคอยอธิบายแล้วก็มีพระที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็คอยทำเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
ไอ้ statement เนี่ยก็เริ่มชี้แจงให้ฟัง
อืม อืม
แล้วก็ฟังก็จับประเด็นได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่ามันเยอะเนาะเนื้อหามันมาก
ครับ
แล้วเอกสารส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาเยอรมันก็งงก็นั่งฟัง ไม่มีเรื่องผู้หญิง
ครับ
เพราะว่าท่านมองว่าเรื่องประเด็นผู้หญิงไม่มีประเด็นสำหรับท่านเพราะท่านไม่ซีเรียสเพราะว่าท่านมองว่าถ้าไม่มีอะไรท่านก็ไม่มีปัญหาแต่ปัญหามันคือเรื่องเส้นเงิน
ครับ
กับหลักฐานที่เขาคุยกันก็คุยกันเสร็จพอเดินออกมาก็รับทราบอย่างที่อาจารย์ชี้แจงไปในรายการ
อืม
แล้วก็ที่วัดนาแถลงข่าวก็ตามรายละเอียดนั้นเลย
ครับ
หลังจากเดินออกมาช่อง8ก็เป็นช่องแรกที่สัมภาษณ์อาจารย์
อืม
ก็นั่นแหละก็เลยเริ่มต้นเปิดประเด็นว่ามันคือวัดไหน
เออ
ก็นั่นแหละ <laughs> ก็คือวัดนาป่าพง
ได้เดี๋ยว